ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Just Jay กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เจก็มากับการรีวิวตัวละครนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปไหนล่ะ นี่เลยค่ะ เจ้ากาโร่นั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะที่เป็น collab นะคะ กับตัวแอนิเมชันนะคะ ที่เป็นเรื่อง One Punch Man นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีหลายๆคนนะถามเข้ามานะคะว่าเก่งไหมนะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันในคลิปนี้นะคะ ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะคะ แล้วควรปั้นไปทางไหนนะคะ แล้ว skill ของเขาเนี่ยเป็นประมาณไหนจะเปิดดีไหมนะ จะเข้ากับทีมเราไหมอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋ารวดเร็วสุดๆ แต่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 ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิด แปดโมงถึงตีสองเลยเด้ออ้าย และนี่นะคะก็คือเจ้ากาโร่ของเจค่ะ ตอนนี้กาโร่เจนะคะ พลังอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะคะ เอ ที เค อยู่ที่ สามพัน กว่าๆนะ Def สองพันสี่ร้อย นะคะ เอช พี หกหมื่นสองพัน นะ เอ ที เค Speed หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ crit rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ crit crit dam นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประมาณนี้เนาะ ซึ่ง up level อ่า เจ็ดสิบ เต็มเนาะ skill เต็มนะคะ อืม skill เต็ม แล้วก็วิวัฒนาการเต็ม ปลุกพลังที่ สิบสี่ นะคะ โอเค สำหรับ rune ที่จะใส่นะคะ ก็มีประมาณนี้ ก็คือเน้นเป็น เอช พี อ่า นี่ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มี เอ่อ คิ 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 dam เล็กน้อยเนาะ สอดแทรกกันมา อันนี้คือเอามาจากตัวอื่นนะคะ มันก็เลยยังเป็นแปลกๆนิดนึง ยัง ยังแบบไม่ได้ทำ rune เพื่อเขาโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น rune ของกาโร่โดยเฉพาะเนี่ย มันจะต้องเป็นเอ่อ ที่เป็น เอช พี อ่ะ เป็น เอช พี นะคะ สอง สองสี่หก อะไรเงี้ย เอช พี เป็นออฟหลักนะคะ แล้วก็ออฟรองเนี่ยจะมีเป็น เอ่อ crit dam นะคะ หรือว่า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็ตามแต่ใจเพื่อนๆเลย เท่าที่หาได้เนาะ อันนี้คือเบื้องต้นก่อนที่จะหาได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ สำหรับตัวนี้นะคะ skill ของเขาก็อ่านกันสักนิดนึงเล็กน้อย เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะ skill แรกก็ cooldown ยี่สิบ วิใช้ mana สามหน่วยนะคะ โจมตี หก ครั้งนะคะ ซึ่งแต่ละฮิตเนี่ยก็จะทำ damage นะคะ แรงขึ้นเมื่อ เอช พี เสียไปนะคะ ซึ่งเขาล็อกมาแล้วว่า เอช พี นะคะ ต้องลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มเกมอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้แรงขึ้น แล้วก็ยิ่งถ้าอยู่ในสภาพปลุกพลังนะคะ หรือว่าสภาพหัวแดงเนี่ย ก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็มีได้เพิ่ม mana เนาะ ส่วนนี้นะคะ ก็เป็นโจมตีวงกว้างนะคะ ก็คือโจมตี สาม รอบประมาณนี้ อ่า เป็นในวงของเขาแหละ คือใครศัตรูอยู่ในวงเขาก็จะโดนตีหมดนะคะ ตัวละสามรอบนะคะ ซึ่งถ้าโดนโจมตีนะคะ เขาก็จะทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ เอ ที เค แล้วก็บวก ห้าจุดหก ของ เอช พี สูงสุดเนาะ แล้วก็ก็จะมีดูด ดูด damage ด้วยประมาณนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ fear นะคะ หรือว่าหวาดกลัว สี่จุดห้า วินาทีตรงนี้ แล้วก็มีเพิ่ม mana นะคะ ถ้าผูกจิตหรือว่า Soul Link อ่ามีปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะ โอกาส หกสิบเจ็ด ประมาณนี้ มีลด def ด้วย อ่า ก็คือตอนร่างตอนร่างหัวแดงนั่นแหละ เขาจะก็คือสภาพปลุกพลังก็คือร่างหัวแดงนั่นแหละ เดี๋ยวจะไป test ให้ดู หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ คือมีอันที่น่ากลัวก็คือจะเป็น skill fear ของเขานะคะ แล้วก็ยิ่งเลือดน้อย ยิ่งตีแรงนะคะ แล้วก็มีเพิ่ม mana ประมาณนี้เนาะ มีลด def อะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราลองไป test กันเลยดีกว่าค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะเอามา test กับ monster นะคะ ว่าเป็นยังไงสำหรับ skill หนึ่งเนาะ ฟึบ อ่า ตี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 อยู่ที่ตีธรรมดาที่ สี่พัน นะคะ แล้วก็ฮิตสุดท้ายนะคะ มีเพิ่ม damage นิดหน่อย อ่า แล้วก็เวลาที่ตีนะคะ หรือว่าโดนตีนะคะ เขาก็จะมี stack ตรงนี้ม่วงๆตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้ามันเต็มสิบอะเขาจะใช้ ulti ก็คือไม่เชิงเป็น ulti มันคือสภาพปลุกพลังของเขานะคะ ซึ่งพอใช้ปุ๊บเนี่ย หัวเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะทำ damage เพิ่มเติมนั่นเอง อ่า ประมาณนี้โจมตีธรรมดาเนาะ แล้วก็ยิ่งเขาเลือดน้อยนะคะ ก็จะโจมตีได้แรงกว่านี้นะ เดี๋ยวเจใช้ skill ไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะเลือดน้อยลงเนาะ จากการกดใช้ skill อ่ะสังเกตว่ายิ่งเลือดน้อยนะคะ ยิ่งตีแรงจริงๆนะ เห็นไหมเออ ตอนแรกนะคะ สี่พัน ตอนนี้จะไปไป หกพัน แล้วนะ นี่ อ่า ประมาณนี้นะคะ ใช้ skill สองนะคะ โจมตีฟึบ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 อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น damage คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเราลอง ลองเป็นบอสดูบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อ่า อันนี้นะคะเป็นบอสนะ ก็โจมตีปกติไปก่อน อ่า อันนี้คือเลือดเขาน้อยนะคะ เลือดเขาแบบใกล้หมดหลอดแล้วเขาก็เลยตีแรง เป็นไง เป็นหมื่นอยู่นะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้เป็น skill E นะคะ ก็คือ skill แบบตีสามรอบนั่นเอง คือ monster ที่อยู่ในวงของเขาอะเนี่ย อันนี้ นี่เห็นไหมในในช่วงเนี้ยเขาก็จะเอ่อใช้ skill นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูร่างหัวแดงดีกว่าสำหรับร่างหัวแดงนะคะ ก็คือต้องทำ stack ตรงนี้เนี่ยให้ครบ สิบ นะคะ แล้วเขาก็จะแปลงร่าง ซึ่งจะลอง test ดูแล้วแหละ ก็คือเล่นใน arena มันก็ค่อนข้างที่จะติดง่ายนะ skill หัวแดงของเขาอะอ่ะ ตอนนี้นะคะเจก็เก็บ stack ได้ เก้า แล้วนะ เดี๋ยวเจจะใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่มันให้ขึ้น สิบ stack แล้วเขาจะแปลงร่างเป็นร่างปลุกพลังนะคะ ก็คือร่างหัวแดงนั่นเองอ่ะดูตรงนี้ เอาอ่ะแปลงแล้วนะคะ ฟึบ อ่ะหัวแดงแล้วนะคะ ก็จะตีแรงขึ้นมากๆเลยนะ นี่ดูใช้ skill หนึ่งปั๊บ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 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ulti ให้ดูหนึ่งที อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กาโร่จะ ulti จึ๊บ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 โอ้โห แรงมากนะ ดอกละสองหมื่นนะคะเมื่อกี้ ไม่ธรรมดานะ เออ โอเค เดี๋ยวเราลองไป test จริงใน arena กันเลยดีกว่าค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเจลองมาลง arena ให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เจจะใส่เป็นคิเมล่านะคะ กาโร่เนาะ แล้วก็เป็นนกน้ำ แต่จริงๆอ่ะ เอ่อ ถ้าคนอื่นเล่นนะคะ จริงๆอาจจะไม่ต้องใส่คิเมล่าก็ได้นะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยนะคะ ยิ่งมันโดนตีนะคะ ยิ่งมันเลือดลดเนี่ย มันก็จะยิ่งเก็บ stack เร็วนะคะ แล้วก็จะแปลงร่างเร็วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวลอง test แบบทีมแบบนี้ให้ดูก่อน แล้วก็อีกตี้หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเอาคิเมล่าออกให้ดูค่ะ เดี๋ยวเจจะเล็งที่ตัว summoner ก่อนเลยนะ อ่า Q ไปหนึ่งทีนะคะ กด skill Q อืม อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง ชึบ Q ปัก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 หกรอบนะคะ ค่อนข้างแรงนะ มีเป็นหมื่นเหมือนกันนะ <laughs> คือตีตีทีนึงก็เป็นหมื่นเลยอะเออ แล้วก็ยิ่งเขาเลือดลดนะคะ เยอะเท่าไหร่นะ เขาก็จะยิ่งตีแรงเท่านั้นนะคะ นี่เป็นไง เออ ดอกสุดท้าย ห้าพันสองร้อยไปนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเจลองใช้ skill E บ้างดีกว่า กลัวจะไม่ได้ใช้เหลือเกิน ได้ใช้นะ เออ E ฟึบฟึบฟึบพอดี ไม่ทันใช้นะคะ เดี๋ยว อีกรอบหนึ่งละกันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือใช้ arena ก็โอเคนะคะ หรือว่าจะเอาไป พี วี อี เจว่าก็โอเคนะ เอาไปตีบงตีบอสอะไรเงี้ย ใช้ได้เลย นี่นะคะ กาโร่ก็ทำไปแสนสาม ถัดมานะคะ ก็เดี๋ยวลองตีตี้นี้ดูนะ คือเอาจินน้ำไป buff ดาบนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ใส่ rune นะคะ <laughs> ก็ลองดูว่าพลังเขาเยอะกว่าเราจะสู้ได้ไหมนะ เออ แล้วเจจะลิงก์โซลิงก์กาโร่เท่านั้นนะคะ แล้วก็น่าจะใช้เป็น skill แสงนะคะ เพื่อเอาไว้ heal ขึ้น เล็ง orbia นะคะ ว่าจะตี orbia เท่าไหร่ ปึ๊บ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  ดอกละสองพันนะ อืม สองพันห้านะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ skill E นะคะ รอ skill E มาก่อน ใช้ E ไปแล้วนะคะเมื่อกี้ ฟึบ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 อืม ตอนนี้กาโร่อยู่ในร่างหัวแดงนะคะ คือเรียกได้ว่าเก็บ stack เร็วมากๆนะ โดนตีสิบครั้งนะคะ หัวแดงเลย เออ อ่ะ เขาก็จะตีในวงนี้เนาะ เมื่อกี้เดี๋ยวต้องไป ต้องไปยืนจุ้มๆกันหน่อยนะคะ ถึงจะสามารถใช้ skill ได้ดี สำหรับ skill E เนาะ ก็คือ ฟึบ อืม แล้วก็ ulti นะคะ โอ้โห โอ้โห แรงมาก แรงมาก แล้วติดหวาดกลัวนะคะ ติด fear นะ วิ่งมั่วทั่ว map นะคะ control ไม่ได้นะ อืม อ่า นี่เป็นประมาณนี้ คือ เจแบบ เมื่อกี้พลังน้อยกว่าด้วยนะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพื่อความชัวร์นะ เมื่อกี้ติด fear ตีไปสองแสนสองนะ โอเค skill fear นี่เป็น skill ที่ปวดมากนะ ติดทีหนึ่งคือ วิ่งกระจายกันทั่ว map นะคะ แล้วค่อนข้างที่จะติดนานนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสี่วิหรือเปล่า ใช่ไหม ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองตี้นี้กันดีกว่า จะใส่เหมือนเดิมเลยนะ คือไม่ใส่ rune นะคะสำหรับจินน้ำ ก็พลังจะน้อยกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เจ๊ก็จะเลือกเล็งตัวนี้ก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็ลิงกาโร่นะคะ จริงๆ เดี๋ยวลองใช้ skill อยากใช้ skill E ให้ดูอะว่ามันจะประมาณไหน คือมันจะค่อนข้างตีแรงอยู่นะ skill E ปล่อยให้เลือดลดได้นะคะสำหรับกาโร่ ยิ่งลดเลือดลดยิ่งตีแรง เออ เห็นไหมเมื่อกี้ ดอกละห้าพันนะคะ คนละสามจึกหมื่นห้า อ่า โอ้โห แรงนะ ยิ่งเลือดลดยิ่งแรง เป็นตัวละครแทบจะตัวเดียวเลยมั้งที่เราอยากให้เลือดเขาลดเร็วๆนะคะ คือ คือวิธีแก้ทางตัวเนี้ย ก็อย่าไปตีมันนะคะ อย่าไปยุ่งกับมัน เพราะว่าถ้ามันโดนตีแล้วนะคะ บอกเลยว่า คุณจะไม่สามารถรอดจากมันได้นะคะ เพราะว่าตีแบบโหดมาก อ่า เดี๋ยวเจจะได้ใช้อันติละ ปึ๊บ ใช้อันติ แล้วเขาก็จะ อ่า ใช้ นี่ คือแรงมากอันติเขาอะ แล้วเนี่ยติดเฟียอีกแล้ว วิ่งนะ วิ่งมั่วนะคะตอนนี้ เออ แล้วระหว่างที่เขาวิ่งมั่วเราก็จัดการเขาได้อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า นี่เรียบร้อยนะคะ จบไป กับเจ้ากาโร่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรมีนะ อาร์ ที เอ ก็เก่งนะคะ เอ่อ พี วี พี เก่ง แล้วก็ พี วี อี ก็ใช้ได้เลยทีเดียว สี่แสนสอง นะคะ รอบนี้ โอเค ประมาณนี้ละกัน และนี่นะคะ ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ค่ะ ก็อันนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวกาโร่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะจะได้เห็นท่วงท่านะคะ การต่อสู้ของเขานะคะ อย่างละเอียดเนาะ แล้วก็จะได้ช่วยเพื่อนๆนะคะ ช่วยตัดสินใจด้วยว่าตัวนี้เนี่ยจะเปิดดีไหม มันจะดีจริงไหม แล้วมันจะเอาไปใช้ในส่วนไหนได้บ้าง มันจะเหมาะกับตัวละครของเอ่อตัว summoner ที่เพื่อนๆเล่นไหม ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะจะมีประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปกันมาจนถึงตอนนี้นะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ มื้ออื่นมื้อฮือเด้ออ้าย